รายงานการจราจร สวรรค์กำแพงเพชร ถึงอำเภอ อำเภอแม่พริก เอิน อำเภอเมืองลำปางมีรถใช้เส้นทางมาก ขนาดชะลอตัว กลับการจากลำปางมุ่งหน้าลงกรุงเทพ การจราจรคล่องตัวดี อุณหภูมิเวลานี้ ยี่สิบ องศาเซลเซียสขับรถปลอดภัยครับผม สัญญาณเสียงรับได้ คิว อาร์ เค ห้า ขอบคุณครับ ตัว ยู เจ็ดสิบสาม Hotel Sierra Alpha Bravo สิบสองหนึ่งหนึ่ง
ขับรถสำหรับทราบโวกสิริง สาวรับแจ้ง น้องเสือศูนย์หนึ่งยกเลิกที่หมายคดีวสิบแปดระบบเชื้อเพลิงมีผู้ให้การช่วยเหลือ ขอบคุณเป็นสิบสองหนึ่งสอง
อ่ามันมันมันคล้ายๆ feedback อ่ะ